Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ 8 Easter Egg สุดปั่นสุดฮาในเกม Honkai Star Rail กันดีกว่านะครับ Easter Egg คืออะไร ก็คือสิ่งที่เห็นแล้วเนี่ย มันคุ้นๆภายในเกมทำให้เรานึกถึงอย่างอื่นอะไรบางอย่างไม่ว่าจะเป็นอนิเมะเกม หนังอื่นๆ นั่นเอง ซึ่ง HoYoverse เนี่ยก็ชอบใส่อันนี้มามากๆ โดยเฉพาะในเกม Honkai Star Rail นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดถึงอันนี้กันโดยผมได้รวบรวมมา 8 อันที่เป็น Easter Egg สุดปั่นสุดฮาใน Star Rail ที่เขาใส่เข้ามา อย่างเช่นตัวอย่างเมืองเพนโคมินีเนี่ย ถ้าใครเคยดูหนังเรื่อง Inception มา ก็จะรู้สึกว่ามันมีบางส่วนที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนังเรื่องนี้ทำให้เรารู้สึกคุ้นๆกับมันนั่นเองนะ ซึ่งในเกม Star Rail เนี่ยใส่อันนี้มาแบบเยอะมากๆ ทั้งสเกลใหญ่สเกลเล็ก บางทีมานิดเดียวในกล่องข้อความของตัวละครบางตัว บางอย่างก็ใส่มาแบบชัดเจน เห็นแล้วรู้เลยว่ามันมาจากอะไร ซึ่งในคลิปนี้เราคัดเฉพาะอันที่มัน peak จริงๆมาให้ได้ดูกัน เพราะถ้าทั้งหมดเนี่ยบอกเลยว่ามีเยอะมากนะฮะ ก็มาดูกันว่าที่คัดมานั้นมีอะไรบ้างในก่อนอื่น ก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้และฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play เอาไว้เช่นเคยนะครับ และสุดท้ายฝากผู้สนับสนุนของเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ ก่อนจะไปชมคลิปกันผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมเกม Genshin Impact ราคาถูกไวปลอดภัย เติมได้ที่เว็บและ LINE Golden เติมเกม มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ Easter Egg อย่างแรกในคลิปนี้ก็คือเศษดาบที่แตกและปีกที่คุ้นเคยนะครับ โดยเจ้า Easter Egg 2อันนี้เราสามารถเจอได้ในยานอวกาศ Herta Space Station พื้นที่ Storage Zone หรือที่เก็บของหายากต่างๆของ Herta นั่นเอง ซึ่งเมื่อเราเข้ามาในห้องนี้แล้ว เราจะเจอวัตถุคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่ 2 อย่างด้วยกัน อันแรกคือเศษชิ้นส่วนของดาบสีแดงที่แตกหักครับ ซึ่งคำอธิบายเนี่ยได้บอกไว้ว่า เศษส่วนสีแดงเข้มไม่กี่ชิ้น ลอยเคว้งอยู่กลางอากาศ เหมือนถูกชักนำด้วยแรงดึงดูดบางอย่างที่มองไม่เห็น ก่อตัวเป็นเค้าโครงของดาบที่แตกหัก รอยด่างบนพื้นผิวราวกับดินแดนรกร้างที่ถูกไฟเผามอบไหม้ ซึ่งเล่าถึงอดีตของมัน ก็คือถ้าดูแบบผ่านๆเนี่ยเศษดาบอันนี้ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ถ้าเป็นคนที่เคยเล่นเกมพี่อย่าง Honkai Impact Third มา จะรู้สึกเอะใจกับสิ่งนี้ครับ เพราะดาบที่แตกหักอันนี้เนี่ย มันไปคล้ายกับดาบของฮิเมโกะจากเกม Honkai Impact Third ที่ตอนนั้นฮิเมโกะวงเล็บ spoil นะฮะ spoil นะฮะ ได้เสียชีวิตลงในการต่อสู้กับ Herrscher of the Void พร้อมกับดาบที่แตกสลาย เป็นฉากที่อยู่ใน Honkai Impact Third Animation Final Lesson บทเรียนสุดท้าย ฉากนี้เนี่ยทำเอาผู้เล่นจำไม่มีวันลืมเลยนะครับ ซึ่งเอาจริงก็ไม่ได้ spoil อะไรหรอก เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็รู้อยู่แล้วมันเกิดขึ้นนานมากแล้วนะ จนลามมาถึงความระแวงหวาดกลัวฮิเมโกะในเกมน้องๆ และเกมนี้ด้วยนะฮะ และภายในห้องเดียวกันนี้เลย เราก็จะเจอกับปีกปริศนาที่คุ้นหน้าคุ้นตาอีกอันหนึ่ง ใช่แล้วครับ มันคือปีกที่ชื่อว่า Wings of First Flight จากเกม Genshin Impact นั่นเอง โดยในคำอธิบายนะครับได้บอกเอาไว้ว่า ปีกสีดำบินร่อนกลางอากาศ ทรงตัวด้วยการสยายปีก ความยาวของปีกคู่นั้นแทบจะพอๆกับความสูงของมนุษย์คนหนึ่ง ที่คุณจินตนาการถึงเงาของนักผจญภัยบางคน ที่กระพือปีกคู่นั้น และโผบินไปกับสายลม นี่เลยนะก็เป็น Easter egg ที่ทำให้เราได้รู้ว่าทั้ง 3 เกมของค่ายนี้เนี่ยมันเชื่อมจักรวาลกันอยู่จริงๆนั่นเอง อย่างที่ 2 ของเราในคลิปนี้คือประโยคที่บอกว่า I am the bone of my bat นะครับผม โดย Easter egg อันนี้เนี่ยเราจะเจอได้ในเนื้อเรื่องหลักของ Penacony Patch 2.1 ซึ่งถ้าใครเล่นเนื้อเรื่องภาษาไทยเนี่ยก็จะไม่รู้อันนี้เพราะว่ามันแปลมาคนละอย่างกัน ซึ่งก็เป็นปกตินะ หลายๆ Easter egg เนี่ยก็แปลภาษาแล้วก็จะหายไปเพราะมันอ้างอิงถึงอะไรก็ตามที่มันเป็นเฉพาะภาษานั่นเอง ทีเนี้ยถ้าคนเล่นภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะเจออยู่ในบทสนทนาตอนที่แก๊งรถไฟกับ Acheron เตรียมตัวจะไปสู้ตัดสินกับ Aventurine ในตอนนั้นเองเนี่ยมันจะมีตัวเลือกในบทสนทนาให้เราเลือก หนึ่งในนั้นก็คือ I am the bone of my bat Celadon is my body and Trailblaze is my blood ซึ่งอันนี้มันล้อมาตรงๆเลยนะ มาจากตัวละคร Archer ของแฟรนไชส์ Fate Stay Night ที่จะมีคำพูดก่อนจะทำให้ตายว่า I am the bone of my sword Steel is my body and fire is my blood คำพูดเต็มๆมันยาวกว่านี้นะ แต่ว่าอันนี้ล้อมาเป๊ะเลยนะ แถมเปลี่ยนคำว่า steel เป็น Celadon ด้วย โอ้โห แม่คิดได้ยังไง
I am the bone of my sword. So I play Unlimited Blade Works.
ต่อไปอันที่ 3 ก็คือเหตุการณ์ที่เราสามารถเจอได้ในโรงแรม Ghost Hotel ที่เมืองเบโลบอก เกี่ยวกับเด็กผู้หญิง 2 คนนะฮะ ก็คือพอเราเข้ามาในโรงแรมเนี่ยมันจะมีห้องอยู่ 4 ห้องด้วยกัน ที่เราสามารถกดเพื่อแอบฟังคนในห้องคุยกันได้ ทีเนี้ยถ้าเรากดแอบฟังจนครบทุกห้อง ตัวของตัวละครหลักของเราเนี่ยจะรู้สึกขนลุกขึ้นมานะครับมีใครเคยลองแล้วไหม จากนั้นน่ะสุดทางเดินของโรงแรม เราจะเห็นเด็กผู้หญิง 2 คนที่เหมือนกันทุกระเบียดนิ้วกำลังจ้องมองมาที่ตัวเรา พร้อมกับชวนตัวเราเนี่ยมาเล่นด้วยกันตลอดไป แล้วเราก็สะดุ้งตื่นจากฝันขึ้นมานะ <laughs> ซึ่งฉากเด็กผู้หญิง2คนนี้เนี่ยมันมาจากหนังเรื่อง The Shining เป็นภาพยนตร์สยองขวัญที่สร้างขึ้นในปี 1980 ซึ่งหนังเรื่องนี้มีฉากในตำนานอยู่มากมายเลยทีเดียวนะ และหนึ่งฉากที่เป็นตำนานเลยก็คือฉากที่เป็นเด็กผู้หญิง2คน ชวนตัวเอกมาเล่นด้วยกันนี่แหละ ก็เป็นการหยิบเอาฉากในภาพยนตร์มาทำเป็น Easter egg ในเกม ซึ่งใครที่เคยดูหนังเรื่องนี้แล้วเจอฉากนี้เข้าไปเนี่ยก็โอ้โห รู้ซึ้งอย่างแน่นอนนะฮะ ข้อที่ 4 อันนี้หลายคนน่าจะจำได้ ก็คือฉากกระสอบทรายที่คุ้นเคยครับ Easter egg อันนี้เนี่ยมาจากต้นเลยของเนื้อเรื่องเมือง Penacony patch 2.0 ตอนที่ตัวของตัวละครหลักเนี่ยได้เข้ามาที่แดนฝันครั้งแรก ตอนนั้นน่ะเราก็เหมือนผ่านอีกมิติหนึ่งมาเนาะ แล้วก็ล่วงลงมาจากท้องฟ้าที่สูงมากๆ อารมณ์เหมือนลอยลงมา เห็นเมืองสวยงามตระการตา cutscene ที่แสดงให้เห็นถึงความสวยงามของเมือง Penacony แต่ว่าไม่มีร่มชูชีพ ไม่มีอะไรรองพื้นเลยนะ แล้วเราก็พุ่งตกลงมาที่พื้นอย่างรุนแรงปังเข้าไปพื้นแตกกระจาย และ pose ของตัวละครหลังจากนั้นน่ะก็กลายเป็นฉากมีมในตำนาน ซึ่งอันนี้ชัดเจนมาก เข้าฉากของตัวละครหยำฉาจากเรื่องดราก้อนบอลที่โดนกระทืบเละอยู่บ่อยๆจนได้ฉายากระสอบทรายน่ะเอามาล้อเลยนะก็คือตัวละครหลักเราเนี่ยนอนท่าหยำฉาเลยนะ ซึ่งมีมนี้เนี่ยก็คือแค่เห็นก็นึกออกแล้วนะครับ ไม่ใช่มีแค่ Star Rail ที่เอามาล้อนะ แต่มีหลายสื่อมากๆแล้วที่เอามีมนี้มาเล่นล้อตั้งแต่เกมอื่นๆ หรือแม้แต่มังงะอนิเมะหนังเนี่ยมีหมดแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นมีมระดับตำนานเลยที่ก่อกำเนิดมาจากดราก้อนบอลนั่นเองนะ แล้วก็ Star Rail เนี่ยก็เอากับเขาด้วย มาถึงอย่างที่ 5 แล้วครับก็คือคอมเมนต์ของ 2 บุคคลปริศนาครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเกิดขึ้นใน PV เปิดตัวของตัวละครโรบินที่แสดง MV นะ ก็จะมีซีนที่แสดงให้เห็นเกี่ยวกับคอมเมนต์ของแฟนคลับโรบินที่คอมเมนต์ไว้อย่างมากมายเลย ซึ่งมันเลื่อนเร็วมากทุกคนผ่านอาจจะไม่เห็นอันนี้ แต่ทีนี้ถ้าเราลองกดดูช้าๆหน่อยทีละช็อตว่าในรายชื่อคนที่มาคอมเมนต์ใน PV โรบินเนี่ย มีใครบ้างนะ จะมีชื่อที่คุ้นหน้าคุ้นตาอยู่ 2 ชื่อด้วยกัน คนแรกก็คือกัปตัน มาคอมเมนต์ไว้ว่าโรบิน I'm your fan ซึ่งกัปตันเนี่ยก็เป็นตัวละครจากเกมรุ่นพี่ Honkai Impact Third นั่นเอง และไม่ใช่แค่กัปตัน อีกหนึ่งคนที่มาเมนต์ก็คือ Traveler นะ <laughs> ตัวเอกจากเกม Genshin Impact นั่นเอง ที่มาคอมเมนต์ไว้ว่า here to assist ก็คือโอ้โห ข้ามเกมมาเชียร์สาวเลยทีเดียวนะสองคนนี้นะ ไปต่อที่ข้อที่ 6 ดีกว่าก็คือ ผู้ใหญ่ที่กลายเป็นเด็ก เพราะดื่มยาพิษนะครับ ใน quest เนื้อเรื่องของหลัวชาเนี่ยมันจะมีตอนที่มาร์ชได้เล่าถึงนิยายสืบสวนเล่มหนึ่งในคดีแองเกอร์ โดยท่อนในประวัติที่เล่าเกี่ยวกับแองเลอร์นั้น ได้บอกไว้ว่าเดิมทีเนี่ยเขาเป็นหมออยู่ที่ Alchemist Commission ต่อมาดันไปยุ่งกับสมาคมดื่มชาลึกลับ เลยถูกชายชุดดำสองคนจากสมาคมดื่มชาฉวยโอกาสตอนที่เขาอยู่คนเดียวจับกรอกยาพิษ และหลังจากนั้นเองเลอร์ก็ย้อนกลับไปเป็นเด็ก และคอยตามสืบเรื่องของสมาคมดื่มชาพร้อมกับไขคดีปริศนาต่างๆไปด้วย <laughs> โอ้โหมาทั้งพล็อตเลยนะครับ ฟังมาแค่นี้เนี่ยหลายคนน่าจะรู้แล้วมันมาจากเรื่องอะไร ยาพิษนี้เนี่ยมันมีคุณสมบัติย้อนวัยกลับไปเป็นเด็ก แต่สมองยังเป็นผู้ใหญ่นั่นเองนะฮะใช่แล้วนะ Easter egg นี้มาจากยอดนักสืบจิ๋วโคนันนั่นเองนะฮะโอ้โหเพลงมาเลยนะฮะ เนื้อเรื่องพอเดียวกันเป๊ะแล้วก็ยังอุตส่าห์เอามาใส่ในท่อนเล่าประวัติใน quest เนื้อเรื่องด้วยนะแหมเอาหมดจริงๆนะ ยังไม่หมดเราเหลืออีก 2 อัน อันที่ 7 นะครับ Easter egg ของเราก็คือระเบิดรังสีนิวตรอนขนาดเล็ก ซึ่ง Easter egg นี้เนี่ย สามารถเจอได้โดยการวาร์ปมายัง Central Star Skiff Haven เมืองเซียนโจหลัวฟูนะครับ หลังจากนั้นไปที่เสาวาร์ปที่ชื่อว่า Star Skiff Jetty วาร์ปมาแล้วเนี่ยให้เดินตรงที่ซ้ายมือ เราจะเจอกับกล่องใส่ระเบิดครับ พอคุยไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะได้ไอเทมชิ้นหนึ่งมาชื่อว่าระเบิดรังสีนิวตรอนขนาดเล็ก โดยในตอนที่เรากดคุยกับกล่องอันนี้เนี่ย มันจะบอกเราประมาณว่า กล่องอันนี้ได้ผูกมัดกับเราแล้ว กรุณาอย่าออกนอกเขตตรวจจับของเครื่อง กลไกนับถอยหลังเวลาระเบิดจะถูกเปิดขึ้น เมื่อตรวจไม่พบข้อมูลทางชีวภาพของผู้ลงทะเบียน ซึ่งคำอธิบายนี้เนี่ยมันก็ไปคล้ายกันเหลือเกินกับไอเทมชื่อว่า small thermonuclear weapon หรือแปลว่าระเบิดนิวเคลียร์ขนาดเล็ก จากเกม Death Stranding ครับ ที่เป็นเกมชื่อดังของฮิเดโอะโคจิมะที่ได้บอกไว้ว่าตัวนับเวลาถอยหลังจะเริ่มขึ้นทันทีที่แยกออกจากคนถือ โอ้โห ชัดเจนมากว่าได้แรงบันดาลใจมาจากพี่โคจิมะแน่นอนนะครับ ว่าเป็น Easter egg ที่มาจากเกม Death Stranding นะฮะ และสุดท้ายใน Easter egg ของคลิปนี้ก็คือเคสโทรศัพท์ของ Pela นะครับ เมื่อเรายกโทรศัพท์ของ Pela ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมต้องเป็น Pela นะ เราจะเห็นด้านหลังเคสโทรศัพท์จะมีรูปเหมือนผู้ชายหลายคนอยู่ด้านหลัง ซึ่งถ้าไม่สังเกตเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ดูว่ามันคืออะไรรูปผู้ชายอะไรนะ แต่จริงๆแล้วรูปที่ว่านี้มาจากเกม Tears of Themis เป็นเกมมือถือแนวอาชญากรรมลึกลับจาก HoYoverse นั่นเอง ก็เรียกได้ว่าเป็นการโปรโมทเกมแบบเนียนๆผ่านเคสมือถือของตัวละครนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยส่วนตัวผมเองก็ไม่เคยเล่นนะ แต่ถ้าที่ดูเหมือนจะเป็นเกมจีบหนุ่มอะไรแนวๆนี้นะฮะ ก็ใครที่เคยเล่นเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยได้ กันนี่แหละคือ 8 Easter egg ที่น่าสนใจในเกม Honkai Star Rail นั่นเองนะ ซึ่งเอาจริงมีเยอะกว่านี้อีกมากเลยนี่คัดเอาอันที่มันน่าสนใจเด็ดๆมาให้ได้ฟังกัน ซึ่งถ้าเกิดชอบอะไรแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกได้เลยเดี๋ยวหามาให้อีกนะ หรือใครมี Easter egg เพิ่มเติมที่ผมตกลงไปเนี่ยก็คอมเมนต์ไม่ได้เลยอาจจะได้รวบรวมจากในคอมเมนต์นี่แหละนะ <laughs> เพราะเกมนี้เยอะจริงนะอ้างอิงถึงนู่นถึงนี่เต็มไปหมดเลยนะ ซึ่งคนที่รู้เนี่ยมันก็จะก่อให้เกิดความรู้สึกแบบเฮ้ยในใจของเรานั่นเอง ก็สนุกดีนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็ประมาณนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้นะและอย่างที่บอกอยากดูเรื่องไหนอีกหรือว่ามี Easter egg อะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย